สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเกกับคุณแม่อีกแล้ว วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะ
สิงคโปร์ค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวสิงคโปร์กันนะคะทุกคน ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ มุ่งหน้าตรงเลยไม่มีทรานสิตที่ไหนนะคะ สู่สิงคโปร์
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอานี้เดี๋ยวขอเราออกเดินทางกันก่อน
ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าเราจะแวะที่ไหนกันก่อนนะคะ ไปเลย ที่เราจะไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเราต้องแวะหาน้องสุดที่รักของเราก่อน นี่นะคะ จึงจึง จุงจุงจะดุงจุง โอ้ย หุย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 ดาว TikTok ดาว TikTok เบอร์หนึ่ง ตัง กินหนมไหมพี่เกดเอาหนมมาให้เอาหนมไหมหนมไหม กินหนมไหม กินหนมเนาะมากินหนม
แบบนี้ยังไม่ได้กิน
มาเร็ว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 กินขนมเร็วจังดีนะคะ
นี่ให้แม่ดีกว่าฉันชอบสีเขียว
นี่ จังจึงจึง เอ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอ้ยโอ้ยกินใหญ่เลย
Baby, hold on, bring it on. We'll be running the show, bring it on. Take it all as we go, bring it on, let's go. Bring it on, let's roll the dice. Bring it on tonight. Let me take you higher, reaching for the sky, sitting by the fire. Here we are at last. We'll be cutting edge, make a brand new sketch. Fire in the hole.
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะทุกคนได้ที่จอดรถเรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องจอดน้องไว้ตรงนี้ยาวนานหลายวัน <laughs> ก็จะหาที่จอดได้ ลำบากมากเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนไปดูว่าเช็คอินได้หรือยัง แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เดี๋ยวจะไปนั่งกิน ส้มตำร้านเดิม แม่เกดก็คือแบบว่า request ว่าชอบร้านนี้ร้านนี้อร่อยมากนะคะทุกคนอยู่ชั้นใต้ดินปะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนได้ที่จอดรถแล้วโอ้สบายใจมากเลยค่ะที่จอดรถยากมาก ไม่อยากจอดขวางด้วยไง ไป
โชคดีมาก
แต่ว่าสุดสายไปลุงเลยอยู่ไกลมากเลยนะ <laughs> หนูล็อกรถแล้วค่ะ
หนูล็อกแล้วใช่ไหมลูก
โอเค let's go ค่ะไปทุกคน
ชิดๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ โอเคตรงนี้เลย สุดเลยค่ะ สุด แต่ดีที่จอดจบ ตอนนี้นะคะก็มานั่งอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว ร้านเดิมนั่งไม่ได้นะคะทุกคน เพราะอะไรคะคุณแม่
คนเยอะมาก
นั่งไม่ได้เลยอ่ะแบบไม่มีที่
คนแน่นเลยอ่ะ
เราก็เลยมาอีกร้านหนึ่งเดินลึกเข้ามาจะอยู่ชั้นเดียวกันนะ ชั้น B มีส้มตำเหมือนเดิมคอหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ทำไมร้านนั้นอร่อยเนาะ
อันนี้ม
ไม่มีแล้ว
ีตำไทยตำปูปลาร้าอะไรมีหมดเลยนะ แต่แกเอาตำไทยมา แล้วก็เอาคอหมูย่างมาเพราะไก่ย่างหมด แล้วก็เอาข้าวกะเพราหมูสับแล้วก็ต้มยำกุ้ง
เออ กินส่งท้ายกินส่งท้าย
เพราะเดี๋ยวไปสิงคโปร์เราจะไปกินแซ่บกว่านี้ หม่าล่า
มาละ
โอเค ตอนนี้มีน้ำมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
จริง
เดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเช็คอินนะคะ ไปนวดมาแล้วค่ะ เพราะว่าเครื่อง delay ไป2
เครื่องดีเลย
ชั่วโมงแม
เอ่ อไปนวดมาเลย
ก็เลยไปนวดเลย เดี๋ยวรอตอนนี้รอเช็คอินนะคะทุกคนรอต่อแถวและ น่าจะไม่นานเตรียมเลยค่ะ เดี๋ยวรอเข้าข้างในแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเข้าไปข้างในแล้วเราสองคนจะทำอะไร จะกินอะไรอีก อันนี้ต่อแถวกันอยู่
เราจะไปกัด
Let's go ค่ะเรามองเข้ามาด้านในเกตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรอคุณแม่เดี๋ยวให้ดูคุณแม่ เห็นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวซูมเข้าไปมาแล้ว มาแล้วค่ะคุณแม่มาแล้ว <laughs> เฮ้ let's go ช้อปปิ้งกัน
เชิญงานแยะ
นั่นน่ะสิบัตรกันที่มาเลย เนี่ยไปงั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะคะ โอ้เข้ามาตรงกลางเลย
ใช่เลย
วันนี้เรามาตรงกลางเลยนะคะ มีพญานาคเลย
ที่แล้วเราเข้าไอ้นี่ไงเราเข้าอะไรนะ
การบินไทย
ไม่เราเข้าแบบฟาสพาร์ท
ชาร์จ นี่นะคะ คือ ทุกคนคุณแม่ได้กระเป๋ามา1 ใบ <laughs> ใบบนลม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ยังไม่ทันไปถึงสิงคโปร์เลยได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าแบบสานๆสวยมาก
ใช่
ซื้อให้เรียบร้อยกับพวงกุญแจน้องช้างน่ารัก
เออน่ะ
แม่อวดอ่ะอวดพวงกุญแจ
พี่เขาเชียร์มาก แต่มันน่ารักจริงๆนะ
จี้พวงกุญแจช้าง ดูไม่ค่อยออกว่ามันคือช้างอ่ะแต่มันน่ารักดี
เนาะ ใช่
แม่กรี๊ดก็เลยโอเคจัดไป
แต่แล้วจะเอาตัวเล็กมันไม่มีตัวเล็กมันไม่น่ารักไง ตัวใหญ่อะ
ใหญ่ไปเลยค่ะราคาห่างกันนิดเดียว100มั้ง
น่ารัก
โอเค ไอค่ะ เดี๋ยวเราจะถึงเกตแล้วอยู่ F1 ตอนนี้เราอยู่ย่านของกินและย่านผู้คนเยอะแยะมากมาย
ใช่
เอาซะหิวเลย
เอาหิวเหรอ
อยากกินอีกแล้วเนี่ยทำไงดีอ่ะ นั่งกินได้ไหม
ไปดูเกตก่อนนะเพราะเรา F1 เอง
ได้อุ้ย ผลไม้ ยั่วๆไป Potato Corner ยั่วๆไป ทุกร้านจะต้องมีทุกคนสังเกตดีๆทุกร้านต้องมีข้าวเหนียวมะม่วง
ถูก อุ้ยอันนู้นยิ่งน่ากลัวข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยเราเจอร้านโคตรข้าวเหนียวมะม่วงชื่อร้านทองย้อยทองย้อย
อืม
เป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงเอ้ยร้านนี้เคยซื้อให้แม่กิน ร้านโคตรข้าวเหนียวมะม่วง
จะซื้อไปแล้วใครจะโดนยึดที่สนามบินเนี่ย
ร้านนี้ก็มีเห็นไหม Thai Sweet Time Mango Sticky Rice
อืม
อันนี้ก็ อุ้ยน่ากินไปหมดเลยอะลูกไก่ทอง แล้วก็มีแมคโดนัลล์โอ้ยเยอะแยะเลยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> มาแวะกินก่อนนะ
ถูกค่ะ ต้องกินการเดินทางกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
แต่ว่าจะบอกว่าแวะหลายร้านมากเลยนะเต็มทุกร้านเลยเนี่ยเพิ่งมาได้ร้านเนี้ย
เต็ม คนเยอะมาก อืม
อันนี้เป็นร้านอาหารจีน
คน ไปกันเพียบ
สั่งแบบเสี่ยวหลงเปา อะไรนะขนมจีบกุ้ง
ไปฮ่องกงก็ไปกินเสี่ยวหลงเปา
แล้วก็มีเป็นของแม่อะไรนะบะหมี่หมูแดง
มีหมูแดง
ของเกดเป็นบะหมี่ไก่
ใช้สี่บะหมี่เกี๊ยวแม่
ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
แม่ใช้สี่บะหมี่เกี๊ยว
ไม่ใช่แล้ว นะคะ ได้แล้วนะคะของคุณแม่เป็นอ้าวเป็ดหายเอ้ยหมูแดงหายหมูแดงหาย
บะหมี่หมูแด ง
<laughs> นี่มีหมูแดงนะคะของเกดเป็นบะหมี่ไก่นะคะนี่น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนขึ้นเครื่องเลยขึ้นเครื่องแล้วเขาเรียกแล้วค่ะ เตรียมพาสปอร์ตเลยนะคะทุกคน ไปค่ะขึ้นเครื่องกัน Jetstar Airways Let's go ค่ะทุกคนพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ <laughs> นะคะ
อันนี้ที่จริงมันต้องเช็คตรงนี้
ใช่แบบเข้าแล้วเข้าได้เลย
ถ้ามาเช็คอย่างนั้นอยู่
<coughs> โอ้โห
สองคนข้างบนก็ได้
เข้าไปเลย ได้สุดค่ะ โอเค เรียบร้อย
เขาจะไปเลยใช่ปะ
ขึ้นมาแล้ว
แต่ตัวเขาไม่บายใหญ่เลย
สจวตบ๊ายบายเหรอ น่ารักนะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่สิงคโปร์ ไปเลย
I wanna feel somebody new. We can go on, baby, we can go on. We can go on tonight and do whatever you want, yeah, whatever you want, whatever you want tonight. Now I'm moving.
ค่ะบ๊ายบาย ถึงแล้วค่ะทุกคนอยู่สิงคโปร์แล้ว เย้ เตรียมแล้วนะคะ เอกสารทั้งหมดเพื่อไปยื่นตม อึบชุบอึบชุบ ค่ะเดี๋ยวเรา เข้าไป รับกระเป๋ากัน อ้อก่อนรับกระเป๋าผ่านตมก่อน ฝนตก ตอนที่ลงมาฝนตกเลยนะคะ ฟ้าแบบเปรี้ยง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 อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรา เลี้ยวขวาห้องน้ำไหม นี่ แล้วห้องน้ำอยู่นี่ ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ไปค่ะ โอ้ยเป็นวันมืดๆแปลกๆขณะนี้เวลา ตีสองสามสิบ นาทีค่ะทุกคน เอากระเป๋าอะไรไหม เอารถไหม เนาะไหวเหรอ การช้อปปิ้งกันมาซะแล้วก่อนถึงอะสิ แล้วเราค่อยๆ walk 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 กันไป เดิน โอเค ตอนที่เดินมาเจอป้ายเขาเขียนว่า ประเทศไทยประเทศอะไรหลาย ๆ ประเทศเนี่ย สามารถเข้าเป็น automatic ผ่านตมได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้คนด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า auto จริงหรือเปล่า automatic นะคะ ถึงแล้วนี่ อู้ถึงเลยแสดงว่าเรามาตึกหลัก นะคะ Arrival ลง ถ่ายคุณแม่ไว้ชึบ คนไม่เยอะไม่รู้ว่านานหรือเปล่านะทุกคนไป เอาไปดูกัน Let's go. <laughs> ออกให้ได้ก่อนแล้วค่อยหาห้องน้ำเข้าแล้วกัน เพราะกระเป๋าน่าจะมายังไม่มา เราเดินออกมาก่อนเพราะเรานั่งข้างหน้าเลย
ต้องเขียนอะไรไหมอะตกลง
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละ
ดูก่อนนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปผ่านimmigration หรือว่าตม.ก่อน
auto เร็ว
อันนี้เป็น auto หมดเลย หุ่นยนต์ซะหมดแล้วอ่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ไงเขาต้องให้แบบกรอกอะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า แต่เกตกรอกมาแล้วนี่ไง ก็ว้าวุ่นเลย โอเค ทางนี้นะคะ อ่ะเขาน่าจะไม่ให้ถ่ายแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตรงล็อกกระเป๋า กระเป๋ามาแล้วแบบไวมาก คือลงมาปุ๊บคือแบบมาเลยอ่ะตม.ก็ผ่านไวมาก แล้วก็เข้าเครื่องอัตโนมัติ นี่ค่ะแล้วรางก็ไม่กลับเดี๋ยวมันวนออกมาเกตเริ่มเครียด รู้แล้วเดี๋ยวมันวนออกมา นี่ค่ะเป็นแบบว่ารางแบบนี้เลย ไม่ห้ามว่าแบบห้ามยืนชิดยืนอะไรอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวรอกระเป๋ามาอีกทีหนึ่งจริงๆเมื่อกี้มาแล้วแต่ว่าเราเดินมาไม่ทัน เราแวะเข้าห้องน้ำกันซะก่อน ไปนู่นละ โอเค ไปเดินไปเราตรงนู้น โอเค let's go ค่ะ เดี๋ยวรอดูกระเป๋าอีกรอบหนึ่ง อุ้ยอันนี้ก็แบบว่าบูบี้บูบี้มาเลยอะไม่รู้ของใคร เดี๋ยวรอกระเป๋าแม่ไปนั่งแล้ว เดี๋ยวเกดยกกระเป๋าเอง ให้แม่นั่งรอฝากอันนี้ไว้ อึ๊บโอเค ที่สะพายแล้วเดี๋ยวเกดยกเองทั้งหมด เดี๋ยวไปยกกระเป๋าแล้วก็เตรียมไปข้างนอก แล้ว พร้อมแล้วค่ะทุกคน ออกเดินทางสู่โรงแรมของเรา เพื่อนอน
เราจะตื่นไม่งั้นไม่ไหว
ตื่นแล้วก็เดี๋ยวตั้งปลุกสัก8 โมง9 โมงแล้วก็ออกจากบ้านกันเนาะ
ได้
น้อยเอากระเป๋าไปเก็บก่อน Let's go.
กระเป๋าเราสองคนคือใหญ่มากเลย ต้องไว้ข้างหลังอันหนึ่งแล้วก็ไว้ข้างๆคนขับอันหนึ่ง
อยากจะลง
ก็ได้อยู่นะคะทุกคน ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่ จะมืดๆหน่อยเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยค่ะทุกคน ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังรอเช็คอินอยู่นะคะตอนนี้เป็นเวลา 3:45 นะทุกคน เป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน เดี๋ยวรอเข้าห้องเลย แล้วทุกคนได้มาแล้ว อยู่ชั้น 13 ทุกคน ไปขึ้นลิฟต์กัน <laughs> เรียบร้อยนะคะ ห้อง 1338 ตอนนี้อยู่ที่ลิฟต์นะคะ อยู่กับคุณแม่ เขากำลัง Merry Christmas กันแบบ เต็มเลยอู้มาแล้ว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  อึบชึบชึบชึบมันต้องแตะคีย์การ์ดก่อน หนึ่งตีต้องแกะออกมาก่อน แล้วเราก็ต้องเอาคีย์การ์ดไปแตะ โป๊ะแล้วก็กดชั้น 13 แล้วก็ปิดนี่ แม่งงเลย เฮ้ยมันมีชั้น 13ด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก 1338 แล้วก็ของเกสเนี่ยเป็น มีอาหารเช้าด้วยนะคะ breakfast ต้องไปกินที่ชั้น 4 ตอน 6:30 ถึง 4:30 วันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะวันนี้เรามาถึงตี 3ตี 4เราจะได้กินของวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะคะ Let's go ค่ะ
นี่นอนเถอะ
วันนี้ง่วงมากเลย
ง่วงมาก
1338 นะคะ Let's go ง่วงไหม
ทำไมถึงชั้น 13แล้ว เพราะว่ามีห้องสอง
ใช่
อ๋อ
1338 โอเค ห้องเยอะ โอเค let's go ค่ะ 1338มา ตรงมาทางนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ อุ้ยนี่ห้อง 1301 เลย ของเราจะไปไกลขนาดไหน ไปลุ้นกัน อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
ภาษาว่า
38 เจอแล้ว ห้องของเรา 1338 โอเคใช้เลย มันจะเหมือนเคนทาราหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยนะคะคุณแม่เข้ามาเลย
เย็นช่ำแล้ว
หนาวเลยดิ
โอเคไม่หนาว
โอเค เข้ามาถึงห้องเรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ห้องเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก อบอุ่นเหลือเกิน
โอเคนะ
โอเค แล้วก็ อันนี้ห้องน้ำนะคะเชเดฟ ประมาณนี้ในห้องและ สบายใจและ เอาล่ะ ห้องโอเคเลย ห้องอบอุ่นดี เดี๋ยวยังไงขอไปนอนพักก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อาบน้ำนอนแล้ว
ว้าวว้าว สติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ